สวัสดีครับ ผมนายพศวีศรีโสภาบุปผา ผู้นำอาสาพัฒนาชุมชน ตำบลแม่ละมุ้ง อำเภออุ้มผาง จังหวัดตาก ด้านที่หนึ่ง การปฏิบัติและมีส่วนร่วมขับเคลื่อนการพัฒนาหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียง ในสามด้านนะครับ กระผมมีการน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน คือมีการปลูกผักสวนครัว ไว้ในบริเวณบ้าน เช่นตะไคร้ มะกรูด ผักชะอม มะลุมนะครับ ส่วน การสร้างสิ่งแวดล้อมในบ้าน จากบ้านเรือนแยกขยะครับ ขยะถ้าเป็นขยะที่ย่อยสลายได้เราก็ทิ้งในบริเวณบ้านครับ เพราะเป็นขยะ ที่ย่อยสลายได้ เช่นใบไม้เศษผักอะไรพวกนี้ครับ ถ้าเป็นเศษข้าวเราก็เก็บไว้ไปให้ปลาครับ ไปให้ปลา ถ้าเป็นขยะพลาสติกเราก็ทิ้งในขยะเศษขวดอะไรว่าเราทิ้งในขยะให้อบต.จะมาเก็บไปครับ มีการปฏิบัติ สาธารณกิจและเข้าร่วมกิจการสาธารณประโยชน์ต่อเนื่องครับ เช่นถ้ามีการพัฒนาบางครั้งน้ำไม่ไหล น้ำไหลไม่ทั่วถึงเราก็มา ช่วยดู ช่วยแก้ไขครับ แล้วถ้า หญ้าในวัด ศูนย์ในสถานที่ชลบศูนย์เราก็ไปตัก <coughs> สักเดือนละครั้งนะครับ ด้านที่สองครับ มีผลงานปฏิบัติงานด้านอาสาสมัคร กระผมได้ปฏิบัติงานช่วยเหลือบ้าน ได้รับหน้าที่อาสาพัฒนาชุมชน อสม ชลบ อพปร ประธานส่งเสริมประชาธิปไตยตำบลแม่ละมุ้งครับ มีการปฏิบัติงานตามภารกิจของผู้นำอช ด้านต่อไปนี้ครับ หนึ่ง ช่วยเหลือ หมู่บ้านในการสำรวจข้อมูลจปท สอง มีการเสนอ แผนในที่ประชุมประชาคมหมู่บ้าน ร่วมกับทางอบต.และนำแผนมาขับเคลื่อน โครงการในชุมชนครับ สามครับ สนับสนุนให้ความช่วยเหลือกศน.ตำบลแม่ละมุ้ง รวบรวมข้อมูลภูมิปัญญา ของตำบลจัดแสดงไว้ที่อาคารกศน.ตำบลครับ สี่ น้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง มาใช้ในครัวเรือน และช่วยเหลือชุมชน และหน่วยงานต่างๆที่เข้ามาขับเคลื่อนงานเศรษฐกิจพอเพียง ห้า นะครับ ช่วยสอดส่องดูแลเยาวชนในหมู่บ้าน และติดตามครัวเรือนตามภารกิจของกองทุนแม่ของแผ่นดินครับ หกครับ ช่วยเหลือกลุ่มทอผ้าสนับสนุนอุปกรณ์เล็กๆน้อยๆตามความต้องการของกลุ่มครับ เจ็ดครับ ความร่วมเป็นคณะกรรมการโครงการแก้ไขปัญหาความยากจนกขคจครับ แต่ครับเป็นประธานศูนย์ส่งเสริมประชาธิปไตยตำบลแม่ละมุ้งมีหน้าที่ช่วยรณรงค์การไปใช้สิทธิ์เลือกตั้ง ไม่ซื้อเสียงขายเสียงกับชาวบ้านในแต่ละหมู่บ้านครับ เก้า มีการลาดตระเวนป่าร่วมกับเจ้าหน้าที่ป่าไม้ ร่วมกิจกรรมปลูกป่ากับทางหน่วยงานราชการและชุมชน ในช่วงหน้าแล้งช่วยการทำแนวกันไฟครับ สี่ครับ ไปสอนหนังสือคนตกเกณฑ์จปฐครับ ข้อที่สิบเก้าเรื่องการอ่านเขียนภาษาไทย คิดเลขจำนวนง่ายไม่ได้นะครับ ครับ ด้านที่สามด้านความประพฤติครับ จะเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับครอบครัวครับ ไม่ดื่มเหล้าไม่สูบบุหรี่แล้วในหมู่บ้านก็เป็นคนที่เสียสละส่วนตัวเพื่อส่วนรวมครับ ด้านสี่ด้านศักยภาพครับ ในการใช้ดารงชีวิตก็จะเป็นแบบอย่างให้กับคนในชุมชนปลูกผักสวนครัวกินเองแล้วมีการออมเงิน ด้านที่ห้าผมการปฏิบัติงานผู้นำอชผมเป็นผู้นำอชมาตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม เป็นระยะเวลา สิบสอง ปี ได้รับผู้นำอชเกียรติบัตรผู้นำอชดีเด่น สามครั้งครับ ระดับอำเภอครับ สิ่งหนึ่งที่ทำให้ผมมีแรงมีกำลังใจในการช่วยเหลือสังคมนั่นก็คือครอบครัวครับ ครอบครัวเป็นกำลังใจสำคัญ คอยช่วยเหลือและให้กำลังใจผมเสมอมาทำให้ผมมีแรงที่จะช่วยเหลือสังคมและขับเคลื่อนชุมชนต่อไปครับ